ทุกคนนี่อย่าตกใจนะเราตกใจยิ่งกว่าชาบูวิวกังหัน ทุกคนเดินออกมาจากถนนเนี่ยค่ะเข้าสู่ถนนมิตรภาพตรงนี้ทางรถไฟใช่ไหมประมาณ1 กิโลจากทางรถไฟ แล้วก็เราก็จะเห็นเนี่ยค่ะ ตัวนี้บขสเก่าปั๊มปตทธนาคารออมสินสาขานางพญาก็คือถนนมิตรภาพ ทุกคนเราจะเจอชาบูวิวกังหันเขาบอกมี2สาขาทำไมพิษณุโลกมีแต่ของดีๆสาขาแรกเขาบอกว่าอยู่ที่เขาค้อเขาค้อจะจานยักษ์มากๆเลยทุกคนนี่ฮะ ว้ายทำไมเราโชคดีอย่างนี้แล้วก็พิษณุโลกเป็นเมืองที่แบบโอ้โหอาหารการกินแบบกระจัดกระจายไปทั่วบ้านทั่วเมืองทุกคนเมืองกำเนิดพระนเรศงามล้ำเลิศนะฮะพระพุทธชินราชทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเรามาในช่วงที่คนยังบางตาเพราะอะไรรู้ไหมคนยังไม่เลิกงานกันทุกคนแต่เขาเปิดตั้งแต่บ่าย 2นะตอนเที่ยงไม่เปิดนะทุกคนแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดเที่ยงค่ะนี่ค่ะเปิดจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ตั้งแต่เที่ยงจนถึง4 ทุ่มเลยทุกคนจ๋าเขายินดีต้อนรับมากๆเลยวิวกังหันพิษณุโลกค่ะทุกคนจ๋าเรากรี๊ดมากนี่คือถนนมิตรภาพทุกคนว้ายเราไม่อยากจะพูดเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนทุกคนจ๋าพระพุทธชินราชงามล้ำเลิศแหล่งกำเนิดพระนเรศวรงามล้วนเพลินแพริมน้ำน่านแล้วก็อะไรฮะหวานฉ่ำเมืองกล้วยตากทุกคนเนี่ยฝนจะตกแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งชิลๆนะอันนี้เป็น EP แรกอยากจะบอกว่าทุกคนต้องมาฮะนะฮะเป็นเมืองแห่งชาบูจริงๆนี่ชาบูวิวกังหันทุกคนไปเข้าไปข้างในกันแอร์เย็นๆฉ่ำๆบอกต่อให้โลกรู้ว่าพิษณุโลกเมืองไทยมีดียังไงทุกคนนะฮะ ทุกคนจ๋าบรรยากาศนะฮะ นี่ค่ะทุกคนน้ำแบบน้ำดงน้ำดำน้ำต้มยำค่ะทุกคน นะฮะ ตั้งหลักเรานึกถึงว่าเรามาที่นี่เรามาอยู่ที่นี่มาพักที่นี่เหมือนเป็นบ้านเกิดอีกบ้านหลังที่5ไปแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ บรรยากาศแบบจะกว้างขวางมากทุกคนทำเลแบบไม่ต้องแออัดกันนู่นค่ะที่เขาค้อต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆเลยเขาบอกว่าสาขาที่เขาค้อจะเป็นแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ นี่ค่ะนี่ค่ะ น่าจะอย่างนี้แน่ๆเพราะล่ำลือมาว่าที่เขาค้อเนี่ยเขาจะแบบเป็นอย่างนี้เลย ว้ายนี่จอยลิลานีเหรอ นะฮะ อันนี้ที่เขาค้อเป็นแบบนี้เหรอจ๊ะคุณน้อง นี่จอยลิลานีนี่อ๋อ นี่ฮะ ทุกคน เลิศมากเรามาช่วงแบบนี้เราได้พูดเสียงดังได้ทุกคนโชคดีมากไปนั้นนะถ้าเกิดเรามาผิดเวลาคนจะเยอะขึ้นเราก็จะไม่กล้าพูดทุกคนนะฮะนี่ฮะบอกให้โลกรู้บรรยากาศจะแบบว่าข้างในแอร์เย็นฉ่ำๆมากๆนะฮะเราตรงไปตรงนี้เข้าเมืองพิษณุโลกค่ะทุกคนไปวัดนางพญา ซึ่งเป็นวัดที่ สมเด็จแม่ของสมเด็จพระนเรศวรสร้างขึ้นนะวัดนางพญาเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับติดกันเลยกับวัดพระพุทธชินราชนะฮะวัดพระพุทธชินราชวรมหาวิหารทุกคนต้องเรียกให้ถูกต้องนะวรมหาวิหารนะฮะ วรมหาวิหารไม่ใช่ราชวรมหาวิหารนะฮะเป็นวัดหลวงนะฮะชั้นเอกแต่จะมีชื่อเรียกไม่เหมือนกับ6วัดที่ลงท้ายว่าราชวรมหาวิหารซึ่งก็จะมี6วัดได้แก่ วัดโพวัดแจ้งวัดสุทัศน์ แล้วก็วัดมหาธาตุยุวราชรังสิตตรงสนามหลวงแล้วก็อีก2วัดก็คือพระพุทธบาทสระบุรีแล้วก็วัดปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารแต่ที่วัดใหญ่แห่งนี้ที่พิษณุโลกนะฮะเป็นวัดพระพุทธชินราชเนี่ยจะลงท้ายว่าวรมหาวิหารซึ่งจะเรียกลงท้ายเหมือนกับวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารวัดพระสิงห์ที่เชียงใหม่วรมหาวิหารวัด พระธาตุพนมวรมหาวิหารอันนี้ค่ะก็จะแบ่งวัดอารามหลวงก็จะมี3แบบที่ลงท้ายไม่เหมือนกันแล้วก็อีกแบบหนึ่งลงท้ายว่ามหา อีกแบบหนึ่งอันที่3นะก็คือลงท้ายว่าราชวรวิหารซึ่งก็จะเป็นกลุ่มของที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็คือพระธาตุชัยยาราชวรวิหารแล้วก็ที่สุโขทัยวัดมหาธาตุนะฮะวัดพระศรีมหาธาตุราชวรวิหารที่สุโขทัยแล้วก็รวมถึงวัดที่อยุธยาอีก3วัดก็คือวัดนิเวศธรรมประวัติ นะฮะทุกคนแล้วก็วัดเสนาสนารามราชวรก็คืออย่างงนะฮะทุกคนที่พูดเนี่ยจะได้ไม่เบื่อเดี๋ยวจะหาว่าแหมเอาแต่กินอวดแต่ของกินอวดแต่ของดีไม่มีสาระใดๆมีฮะเพราะเรามาพิษณุโลกเนี่ยทุกคนเนี่ยฮะถนนมิตรภาพตรงไปจะเป็นบิ๊กซีโรบินสันโลตัสฮะตรงไปนะฮะไปเชียงใหม่ก็ได้ตรงเลี้ยวซ้ายข้างหน้าแล้วก็ไปเพชรบูรณ์ทุกคนแต่ถ้าทางด้านหน้านี้เราก็จะไปไหนทราบไหมฮะไปสุโขทัยสุโขทัยนะฮะนี่ฮะทุกคนด้านหน้า บรรยากาศโล่งๆมากเลยทุกคนแล้วก็มีกังหันนะฮะ มีกังหันเนี่ยฮะ งดงามอยู่ข้างหน้าก็คือสมกับชื่อที่เรียกว่าชาบูวิวกังหัน at พิษณุโลกค่ะทุกคน ทุกคนดูสิ น่าทานมากอุ๊ยกลิ่นหอมมากเลยน่าน้ำลายไหลเลยทุกคนจะหอมความเป็นสมุนไพรเนี่ยค่ะก็จะมี4-5น้ำนะฮะเราจะไม่บอกนะฮะว่ามีน้ำอะไรบ้างทุกคนต้องมาเองนะฮะในถึงที่ร้านก็จะบอกเองเราเห็นให้ภาพมันฟ้องค่ะว่าเรากินอะไรก็พอนะฮะทุกคนเดี๋ยวจะหาว่าเรามาอวยมาขายสินค้าเราไม่ได้ขายนะฮะเราบอกต่อสิ่งดีๆให้โลกรู้ค่ะทุกคนดูสิ นี่ฮะทุกคนสามารถตักตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่ฮะ กว้างขวางมากทุกคน นี่ฮะโอ้ตายแล้วกระเทียมน่าทานมากเลยทุกคน นี่ฮะ โอ้ทุกคนดูสิ ดูสิทุกคนน่าทานมากอุ้ยกิมจิก็มีค่ะทุกคนกิมจิมาเป็นแบบนี้เลยสาหร่ายนะฮะ นี่ค่ะทุกคน